คุณเบื่อไหมที่เวลาเราจะใส่ชุดเนี่ยเราจะต้องเปิดกล่องแล้วก็ลากชุดลงมาข้างล่างเนี่ยเข้ามาในตัวเรา แล้วก็กดออกแล้วก็เปิด inventory แล้วก็ลากใส่งั้นถ้าเกิดในจังหวะนั้นน่ะ creeper มันมาแล้วจะทำยังไงอะ เฮ้ย เอ่อ ถ้าเกิดว่าเรามีวิธีใส่ชุดเร็วกว่านี้ มันจะดีกว่าไหม ฮัลโหลสวัสดีคนด้วยนะครับพบกับรายการ ccraftedstudio แรกผมชื่อมิกนะครับแล้วในคลิปนี้เราก็จะมาสอนทำวงจรที่จะทำให้เรานั้นสามารถใส่เสื้อเกราะได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับโดยปกตินั้นเรามักจะใส่ชุดโดยแบบลากลงมานะครับหรือจะกด shift ก็ได้นะกด shift มันก็เร็วขึ้นมานิดนึงนะแล้วก็ลากขึ้นไปที่ตัว ซึ่งมันทำให้เสียเวลาไประดับหนึ่งเลยนะครับเราอาจจะพลาดโอกาสหรือแบบสมมติมอนอยู่ข้างหลังแล้วเราจะใส่ชุดอะไรเงี้ยมันก็ช้าไงเออก็สมมติสมมติในกันแล้วก็อย่างมันดูมีความเทคโนโลยีนะมีความแบบไฮเทคอะไรประมาณนี้นะเอาไปอวดเพื่อนได้นะ <laughs> ก็จะเป็นวงจร basic basic นะครับที่สร้างกันได้ง่ายๆเลยนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ก่อนอื่นใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเพราะว่าผมอัพคลิปแล้วแชร์ว่าเออผมพี่มิกอัพคลิปแล้วนะอะไรเงี้ยนะแล้วก็ใครที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับโอเคเราไปดูกันมาในวงจรแรกนะครับก็จะมีไอเทมตามด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ก็จะเป็นวงจร Armor Stand นั่นเองนะที่แบบเวลาเรากดปุ่มชุดมันก็จะเด้งขึ้นเปลี่ยนชุดอะไรประมาณนี้นะครับส่วนสามไอเทมแรกนี่ก็เป็นเอ่อเป็นไอเทมที่ผมจะทำให้ดูเหมือนห้องนะครับก็จะใช้ไอเทมอะไรก็ได้นะในสามไอเทมแรกโอเคอันดับแรกนะครับเราจะเริ่มจากขุดตรงนี้ไปก่อนนะครับสามคูณสามลึกหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามนี่แบบนี้สามคูณสามแล้วก็ลึกไปหกบล็อกอันนี้ได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่าแล้วก็ขุดให้เป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับสามคูณสามลึกหกนั่นเอง อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วที่เหลือตรงนี้อ่ะผมจะทำให้ดูเหมือนห้องนะครับก็ ขุดประมาณนี้แล้วกันอ่ะไม่ใช่ขุดอ่ะวางบล็อกประมาณนี้แล้วกัน นี่เป็นกำแพงนะไม่ใช่กำแพงอ่ะผนังนะอ่ะแล้วก็วาง trapdoor ตรงนี้แล้วหลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นอ่าเป็นพื้นผมก็จะวางเป็นพื้นไม้อันนี้แล้วกันนะก็แล้วแต่เป็นพื้นอะไรก็ได้นะครับต่อไปตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับก็เวลากดชุดมันก็จะเด้งขึ้นนะครับ โอเคในขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นวงจรซึ่งวงจรก็จะวางอะไรก็ได้นะวางตรงนี้เป็น redstone นั่นเองครับเชื่อมลงไปข้างล่างนี่แบบนี้ แล้วก็ในจุดนี้มันก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไร piston นะ piston ให้มันตรงกับด้านบนนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย slime แต่ก่อนที่จะวาง slime นะครับเราจะต้องเคลียร์ด้านข้างก่อนเพื่อที่จะให้ slime มันไม่โดนนั่นเองนะถ้าเกิดว่า slime มันไปโดนบล็อกอะไรพวกนี้มันจะดูดไปด้วยนั่นเองนะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันโอเคแล้วก็ตามด้วย trapdoor นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับกับวงจรส่วนที่เหลือนะครับเราก็ วางพื้นไปเลย ก็จะเป็นพื้นอะไรก็ได้นะครับนี่ปิดไปแล้วก็ตามด้วย Armor Stand นี่อันนี้ก็ชุดที่หนึ่ง ต่อไปก็ชุดที่สองก็ทำแบบนี้นะครับ อ่ะก็วงจรนี้จะใส่ได้แค่สามชุดนะครับก็ไม่แน่ใจว่าทำได้มากกว่านี้ไหมก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวงจรเพิ่มเติมนะเพื่อที่จะใส่ให้ได้มากกว่านี้แต่อันนี้เป็นวงจร basic basic ที่ทำกันได้ง่ายๆนะครับก็สามารถเอาไปดัดแปลงกันได้ตามใจชอบเลยโอเคพอได้แบบนี้แล้วนะครับที่เหลือก็แค่เอา ชุดเกราะไปใส่ใน Armor Stand โอเคชุดแรกก็อันนี้ อ้าวกางเกงหาย นี่แล้วก็กดปุ่มไปนี่เวลาเปลี่ยนชุดก็ กดปุ่ม แล้วพอใส่ชุดเสร็จก็เอามาใส่นี่ประมาณนี้ นี่อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับกับวงจรแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งเวลาเราจะเปลี่ยนชุดเราก็กดปุ่มนี่กดไปเอ้ยชุดนี้ไม่เอาเอ้ยชุด diamond ไม่เอา อืมเอาชุดนี้ก็แล้วกันแล้วถ้าเกิดพอเราได้ชุดแล้วใช่ไหมเราก็กดคลิกขวา แล้วก็ตรงนี้อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วเวลาใส่ก็แค่คลิกขวามันก็จะเข้าตัวแล้ว ใน แบบนี้เลยมันจะง่ายกว่าการที่แบบเราจะต้องมาลากหรือกด shift นั่นแหละถ้ากด shift มันก็เร็วกว่าแต่แบบนี้มันจะเร็วกว่านะอ่าง่ายง่ายๆแล้วพอเราใส่ชุดเสร็จใช่ไหมเราก็เอามาใส่ที่ Armor Stand เหมือนเดิม แบบนี้เลยอ่าก็จะประมาณนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาสอนในวงจรต่อไปกันเลยนะครับมาในวงจรที่สองนะครับก็จะเป็นวงจรที่เวลาเรากดปุ่มใช่ไหมหรือเหยียบปุ่มอ่ะชุดมันก็จะเข้าตัวเราทันทีนะครับก็จะเร็วยิ่งขึ้นเร็วกว่าในวงจรแรกนะครับก็จะมีไอเทมตามด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ซึ่งหลักๆนะครับก็จะมี <laughs> dispenser ปุ่ม redstone แล้วก็พื้นกำแพงแค่นั้นนะครับโอเคก็ขั้นแรกเลยนะครับเราก็จะวาง dispenser ไปก่อนเลย ก็ย้ำนะว่าเป็น dispenser นะครับไม่ใช่ dropper นะครับถ้า dropper มันจะมันจะเป็นแบบเนี้ยอ่าก็มันมันเป็นเครื่องที่ไว้สำหรับ drop item ไงอันนี้มันเป็นแบบเหมือนเครื่องยิงแล้วมันจะเข้ามาในตัวเรานะครับก็ใช้ dispenser จะดีกว่า นี่แบบนี้แล้วก็ตามด้วยพื้นอ่าเวลาเหยียบมันก็จะทำงานแต่ตอนนี้มันทำงานแค่สองอันนะครับเราจะต้องเชื่อมวงจรทั้งข้างบนก่อนเนี่ยข้างบนตรงนี้ทั้งสองอันเราก็วาง andesite ซ้ายและขวาหนึ่งอันไปก่อนจริงๆไม่ต้อง andesite ก็ได้บล็อกอะไรก็ได้นะ อ่าเราก็ขุดอย่างนี้ไปแล้วก็ตามด้วย redstone เวลาเราเหยียบข้างล่างมันก็จะทำงานไง และที่เหลือเราก็เชื่อม อ่าเชื่อมแบบนี้ โค้งๆอ่าอันนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ก็ใครอยากจะต่อยังไงก็ได้นะครับนี่ผมก็ต่อให้แบบเชื่อมแบบนี้นะครับบางคนอาจจะมีเทคนิคการต่อที่ดีกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะครับโอเคก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับที่เหลือเราก็วางพื้นไปซึ่งพื้นผมจะเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันอ่ะเวลาเหยียบมันก็จะทำงานทั้งสี่อันแล้วนะครับส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะวางปิดไปเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยโล่งๆเนี้ยมันก็ดูแปลกๆไงโอเคที่เหลือผมก็จะมาตกแต่งให้มันดูเหมือนห้องหรือเป็นบ้านอะไรเงี้ยมากขึ้นนะโอเคในส่วนด้านนี้ก็ทำเช่นกัน ในส่วนตรงนี้นะครับก็แนะนำว่าให้วางเป็นบันไดกลับหัวนะครับถ้าเกิดว่าจะวางบล็อกนะเพื่อที่จะไม่ให้ redstone อ่ะมันตัดขาดกับอ่าอันนี้นะถ้าเกิดวางเป็นบล็อกอ่ะมันก็จะขาดเลยก็ต้องวางเป็นบันไดนั่นเองนะครับมันจะได้เชื่อมกันได้โอเคที่เหลือก็ทำเป็นห้องเลย ก็เป็นเอ่อไม่ใช่ห้องหรอกมันแบบปิดให้มันเนียนๆไงประมาณนี้ โอเคด้านบนก็ปิดไป โอเคนี่ตอนนี้เราก็ได้แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็อันนี้สมมุติว่าเหมือนเราอยู่ในข้างในบ้านนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว วางพื้นสักหน่อยให้ดูเหมือนว่าตัวนี้คือในตัวบ้านน่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็วางเอ่อชุดเกราะไปเลยนะครับชุดเกราะชุดเกราะเอาไปชุด diamond แล้วกันอ่าแล้วก็เอาชุดเกราะใส่ไปทั้งสี่ช่องเลยนะครับอันนี้ก็เป็นกางเกงอ่ะตอนนี้เราก็วางทั้งสี่ช่องแล้วนะครับก็มาดูกันว่ามันจะได้ผลไหมอืมนี่ก็สมมติเราอยู่ในตัวบ้านใช่ไหมก็เวลาเราจะเดินออกไปข้างนอกก็เดินไปวิ่งปั๊บอ่าก็จะใส่ชุดให้อัตโนมัติเลยถือว่าเท่เลยนะหรือตรงนี้อาจจะไม่ต้องทำเป็นประตูทางออกก็ได้นะครับอาจจะทำเป็นเหมือนเป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แบบเวลาเดินเข้าไปปั๊บอ่ามันก็จะใส่ชุดให้อัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับก็แล้วแต่ดีไซน์เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างตัวนี้อ่าเพิ่มเติมนะด้านล่างตัวนี้เราอาจจะใส่อ่าเป็นดาบก็ได้นะเวลาเหยียบเราก็จะได้ดาบมาติดตัวด้วยเหยียบปั๊บน่า ก็จะมาแบบนี้เลยโอ้เท่เท่เท่ดูเท่เลยเดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูวงจรที่สามกันนะครับซึ่งก็จะมีความซับซ้อนมานิดหนึ่งนะครับก็ไปเตรียมไอเทมต่อไปกันเลยนะครับเอามาในวงจรที่สามนะครับก็จะมีไอเทมตามด้านล่างนี้เลยนะครับในที่นี้ก็จะเป็นวงจรที่เวลาเรากดปุ่มมันก็จะใส่ชุดโดยอัตโนมัติคล้ายๆกับอันนี้นะครับแต่ว่าผมจะทำให้มันดูแบบมีอะไรมากขึ้นกว่าวงจรที่สองนะครับก็มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะในขั้นแรกนะครับเราก็จะมาขุดตรงนี้สี่บล็อกนะครับแล้วก็ยาวหกนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับสี่คูณหกแล้วก็ลึกไปอีกหนึ่งบล็อก นั่นเองนะสี่คูณหกลึกสอง อ่ะแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็วาง andesite นะครับตรงนี้เลยนะตรงกลางล่างนะก็จะห่างอยู่ที่สองข้างบนสองแบบนี้แล้วก็ตามด้วย dispenser นะครับย้ำว่าต้องเป็น dispenser เท่านั้นนะถ้าเกิดเป็น dropper มันจะไม่เข้าตัวนะเข้าตัวแหละแต่มันจะไม่ใส่เข้าตัวอะไรประมาณนั้นนะอ่ะต่อไปก็ repeater repeater ก็ต้องวางหันไปทาง andesite นะครับเพื่อที่จะเวลาทำงานพอวงจรทำงานก็ repeater ก็จะทำงานนั่นเองนะโอเคต่อไปก็ตรงนี้แล้วก็ตามด้วย redstone เชื่อมกับตรงนั้นนั่นเองก็ จะเป็นแบบนี้เลยเวลากดปุ่มมันก็จะทำงานทั้งสี่อันอย่างนี้นะครับโอเคต่อไปก็เดี๋ยวเราเอาชุดใส่เข้าไปข้างในเลยแล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นเสื้อแล้วตรงนี้ก็เป็นกางเกง อันนี้ก็เป็นรองเท้าอืมแล้วหลังจากนั้นเราก็ปิดพื้นไปเลย อันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้แค่นี้พอก็ได้นะก็อาจจะวางปุ่มตรงนี้ หรือวางวางตรงที่แบบข้างล่างมี redstone นะครับ นี่แบบนี้แล้วก็เวลาเดินไปปั๊บแล้วก็เหยียบกดปุ่มนะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราปล่อยแบบนี้มันก็ดูแปลกๆไงเป็นรูๆเป็นพื้นอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบแปลกๆเราจะมาปรับเปลี่ยนให้มันดูแบบเหมือนห้อง เสื้อผ้านะครับห้องเปลี่ยนชุดอะไรอย่างนี้นะครับก็จะมี item ตามด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ในขั้นแรกนะครับเราก็จะเอาอ่า dropper ไม่ใช่ dropper เขาเรียกว่าอะไร hopper เออ hopper เชื่อมไปกับ dispenser นะครับนี่ต้องหันไปทาง dispenser เท่านั้นนะเพื่อที่จะเวลาเราโยนของโยนชุดอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งเข้าไปในนี้นั่นเองโดยที่เราไม่ต้องมาคอยคลิกขวาแล้วก็ลากใส่เพียงแค่เรากดคลิกขวาใส่ dropper ไม่ใช่ hopper มันก็จะเข้าใน dispenser ทันทีฮะเพราะว่าเราจะวางพรมตัวนี้ปิดไปถ้าเกิดไม่ปิดก็ดูเป็นรูๆแปลกๆไงแต่เดี๋ยวเราค่อยมาวางกันนะครับเราจะทำเป็นให้ดูเหมือนห้องก่อนนะขั้นแรกนะครับเราจะวางไม้ตรงนี้ไปก่อนเลยสูงสามบล็อกก็แล้วกันสมมุติว่านี้ทำให้ดูเหมือนห้องนะแล้วก็ตามด้วยไม้สีนี้ก็แล้วกันสูงสามบล็อกแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นไม้ ก็จะเป็นห้องเสื้อผ้าเล็กๆนะครับอ่ะแบบนี้ก็แล้วแต่ตามดีไซน์เลยนะว่าอยากดีไซน์ยังไงนะครับแล้วหลังจากนั้นพอได้งี้แล้วนะครับเราก็ วาง barrier ตรงนี้ไม่ใช่ <laughs> บาร์เรลนะถังนะพวกนี้เรียกผิดบ่อยนะนอนน้อยมันก็งี้แหละเฮ้ย โอเคผมก็จะวางไม้ตัวนี้ไปก่อนเพื่อที่จะวาง trapdoor ตรงนี้นะเราต้องวางด้านบนนะครับด้านบน นี่เพื่อที่จะให้มันดูเหมือนเป็นตู้ไงอ่าเป็นตู้เล็กๆด้านล่างแล้วเวลาจะเอาของใส่ก็เปิดแล้วก็คลิกขวาประมาณนี้นะอ่าแล้วก็ด้านนี้ทำเช่นกัน แล้วก็ตามด้วยพรม แล้วก็ปิดด้านล่างไปนะอย่างนี้แล้วตรงนี้ผมก็วาง trapdoor ไม้อันนี้ไปนะ อืมเริ่มดูแบบเป็นห้องแต่งตัวแล้วนะก็แล้วแต่ดีไซน์แล้วว่าจะดีไซน์ยังไงก็ได้นะห้องแต่งตัวนี่ผมก็จะทำประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้จะทำเป็นพื้นด้านหน้าเอาตัวนี้เผลอทุบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องละเอียดนิดนึงนะจริงๆก็ไม่ต้องวางก็ได้มันไม่มีใครเห็นหรอกอันนั้นนะ โอเคแบบนี้นะครับต่อไปก็เอา item ลงมาข้างล่างก็จะมีตามนี้เลยนะครับขั้นแรกนะครับเราก็จะวางอันนี้ไป ให้มันดูเหมือนเป็นที่แขวนเสื้อนะครับแล้วนี่ก็เป็นผ้าเหมือนผ้าเช็ดตัวอะไรก็ว่าไปนะแล้วก็ตามด้วยปุ่มอ่ะซึ่งปุ่มเดี๋ยวเราค่อยมาเชื่อมวงจรอีกทีนึงนะเดี๋ยวขอใส่เป็นชุดก่อนอันนี้ก็เป็นหมวกใช่ไหมอ่าตรงพื้นตัวนี้เป็นหมวกนี่ก็เป็นเสื้อกางเกงรองเท้าเพื่อให้รู้ว่าอ่าจุดนี้คือหมวกนะแล้วก็เปิดนี่ไปแล้วก็โยนใส่อ่ามันก็จะเข้าไปในเครื่องนี้โดยอัตโนมัตินะครับอันนี้ก็ขาดอยู่หนึ่งช่องใช่ไหมแล้วพอเราใส่เสร็จแล้วก็โยนลงไป น่ามันก็จะเข้ามาในช่องนี้นั่นเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมาปล่อยให้มันโล่งๆก็ดูแปลกๆไงอ่ะในขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นขั้นตอนในการเชื่อมวงจรปุ่มนะครับนี่เพราะว่าเราจะเอาปุ่มไปตรงนี้ไงเวลาเดินมาปุ๊บก็กดปุ่มมันก็จะใส่ให้นะครับ โอเคก็เชื่อมลงไปด้านล่างตัวนี้ก็ทุบไปวงจรก็อยู่ตรงนี้แล้วก็เสร็จแล้วนะครับกับวงจรที่สามก็จะมีแบบนี้เลยเดี๋ยวมาลองทดสอบกันครับแล้วเวลาเดินมาก็มาที่ห้องแต่งตัวแล้วก็คลิกขวา ปั๊บนอ เฮ้เลยก็สามารถที่จะเอาไปอวดเพื่อนได้อีกแล้วนะ <laughs> เวลาเพื่อนไม่เห็นก็จะเฮ้ยมันคือห้องอะไรอะกดปุ่มปั๊บโอ้โหเพื่อนก็จะบอกว่าเท่จังเลยอะไรเงี้ยนะอืมมันก็เป็นวงจร basic basic ง่ายๆนะซึ่งบางคนก็อาจจะเคยทำแล้วนะกับสามวงจรนี้บางคนอาจจะเคยทำอันนึงอันที่สองอันที่สามอะไรเงี้ยนะก็ว่ากันไปนะก็สามารถที่จะเอาไปทำต่อหรือเอาไปดัดแปลงให้มันมีความทันสมัยหรือแบบใช้ได้ดียิ่งขึ้นก็ว่ากันไปนะครับกับวงจรทั้งสามอันนะครับก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาในการลากกล่องลากไปลากมานะเข้าตัวเงี้ยมันช้านะก็ทุกคนจะชอบกันนะครับก็ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับเออแล้วก็ผมขอสารภาพแล้วจริงๆคลิปนี้มันจะออกตั้งแต่วันศุกร์เสาร์หรืออาทิตย์แล้วนะครับแต่พอดีผมร้อนในนะมันไม่ใช่ร้อนในหรอกแบบปากผมไปขูดกับเหล็กดัดฟันไงแล้วมันก็เลยทำให้เป็นแผลแล้วพูดแล้วมันแบบกระตุกกระตักแบบพูดทีก็เจ็บแบบโอ๊ะอย่างเงี้ย มันก็เลยอ่ะเลื่อนเลื่อนแล้วพอมันต่อมาพร้อมที่จะถ่ายแบบมันเริ่มเจ็บน้อยลงใช่ไหมก็พอถ่ายปั๊บปรากฏว่าผมเผลอไปลบคลิปจากในโปรแกรมออกแล้วมันกู้กลับมาไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดไปลบในโฟลเดอร์เออมันกู้กลับมาได้แต่ที่ผมลบในโปรแกรมไงใน Action นะเวลากดลบปั๊บมันจะ undo ไม่ได้ก็เลยจบเลยทั้งๆที่ตัวเองถ่ายไปแล้วอ่ะก็เลยช้าเนี่ยแหละไอ้ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ลงช้าหน่อยไอ้แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดูวงจร บันไดลับนะครับก็สามารถไปหาดูกันได้นะครับตามมุมขวาบนเลยแล้วก็วงจรห้าประตูลับนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย โอเคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าไปละบ๊าย